มื้อตรุษจีนที่ผ่านมาว่าจะพาลูกๆไปหากินขนมจีบซาลาเปาจักหน่อย แต่ลืมไปว่าหน้าตาอีสานขนานแท้คือเฮานั้นมันคงบ่เหมาะ สายกินสายสวบแบบเฮามันคงเหมาะแต่กับหมูกระทะนี่ล่ะ แต่เนื่องในวาระพิเศษจั่งซี้ เฮาก็สิกินหมูกระทะแบบธรรมดาเป็นบ่ได้ ก็ต้องจัดแบบเป็นถาดใหญ่ๆจุกๆกันไปเลย มื้อนี้ก็เลยสิพามาจัดหมูกระทะร้านนับดาวหมูกระทะ ตอนที่เฮามาถึงนั้นเวลาก็เกือบๆประมาณ 5 โมงแลง ซึ่งก็เป็นเวลาที่เพิ่นเพิ่งเปิดร้าน สิว่าไปเฮาก็เป็นลูกค้าโต๊ะแรกเลยก็ว่าได้ และมื้อที่เฮาไปอากาศก็เย็นๆหนาวๆจักหน่อย ลมพัดวีๆ บอกเลยว่าเหมาะกับการกินหมูกระทะเป็นที่สุด และทางร้านเพิ่นก็มีหม่องให้เลือกนั่งหลากหลาย มีทั้งแบบนั่งแบบเป็นซุ้มส่วนโต แล้วก็มีโซนเอาท์ดอร์กลางแจ้งติดขอบสระแบบนี้เลย และมื้อนี้เฮาก็เลือกนั่งเป็นแบบซุ้ม สำหรับแบบซุ้มนี่ก็นั่งแบบรับลมชิลๆ เบิ่งบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาแบบสบายใจเลย บอกเลยว่าเป็นร้านหมูกระทะที่บรรยากาศโคตรดี ส่วนสายเช็คอินถ่ายรูปนี่ก็บอกได้คำเดียวบ่ผิดหวังแน่นอนจ้ะ เพราะว่ามีมุมถ่ายรูปเช็คอินเยอะมาก และก็เป็นมุมที่งามๆทั้งนั้นเลย โซนทางหลังที่เฮานั่งก็จะมีสะพานไม้เพื่อที่จะย่างลงไป สามารถไปถ่ายรูปเช็คอินได้เลย ยิ่งตอนกลางคืนยิ่งเปิดไฟยิ่งสวย บอกได้คำเดียวเลยว่าถูกใจสาวน้อยตาโตของเราเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่านางเดินสำรวจทุกซอกทุกมุม นอกจากจะพาไปกินหมูกระทะที่ถูกใจแล้ว แถมยังได้ถ่ายรูป ได้บรรยากาศชิลๆที่นางมักอีกพร้อม ถึงเรื่องอาหารกันจ้า มื้อนี้เฮาสั่งชุดพรีเมียม 399 บาท และสิ่งที่ได้มาก็ถือว่าตรงปกบ่จกตา ถาดบักใหญ่แถมยังได้อาหารหลากหลาย และถ้าอยากได้เนื้อส่วนใดอีกเพิ่ม เฮาก็ค่อยสั่งแยกอีกต่างหากก็ได้ ส่วนน้ำจิ้มก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียว รสชาติเข้มข้น แต่ว่าก็บ่ได้ถึงกับจัดจ้านแฮง ถ้าจะให้คะแนนทั้งรสชาติอาหาร ราคา แล้วก็บรรยากาศ ถือว่าเต็ม 10 บ่หักเลยจ้ะ ถ้ามีโอกาสก็คือไปแวะอีกแน่นอน
สีมันดูเหลืองๆ อะ
หลังจากที่กินอิ่มจนแน่นพุงแล้วก็เป็นเวลาเกือบๆทุ่ม เฮาก็พากันย่างสำรวจจักหน่อย ยิ่งตอนค่ำๆยิ่งเปิดไฟยิ่งสวย เป็นหมูกระทะในสวนที่แบบบรรยากาศดีมาก ลูกค้าเพิ่นก็กำลังทยอยมาเรื่อยๆจ้ะ แต่ว่าถึงคนจะมาเยอะเท่าไหร่หม่องนั่งก็บ่ถือว่าแออัดยัดเยียดเด้พี่น้อง เพราะว่าร้านเพิ่นสำรองโต๊ะไว้เยอะมาก สำหรับสายหมูกระทะแล้วก็มักบรรยากาศชิลๆแบบนี้ ถ้าอยากมาตามรีวิวก็เชิญได้เลยเด้อจ้า ร้านนับดาวหมูกระทะ ร้านก็จะตั้งอยู่แถวๆสามพร้าวอุดรธานี ผู้ใดมาบ่ถืกสามารถเสิร์ชใน Google Map ได้เลย บอกได้คำเดียวไม่ผิดหวังแน่นอนจ้ะ